สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะจะมีฟุตบอลทั้งหมดหกคู่ด้วยกันนะครับที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้นะก็จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็กำลังจะเปิดฤดูกาลในวันนี้เลยนะฮะก็ต้องมาดูว่าหกทีมนี้ที่ทัชจะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมดกี่คู่ก็ต้องมารุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่หนึ่งของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับในคู่ที่หนึ่งของรายการในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะเป็นปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะครับเปิดบ้านพบเจอกับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะฮะในคู่นี้ก็น่าจับตามองและน่าทำกำไรให้กับนักลงทุนเป็นอย่างมากเลยนะครับในการเปิดฤดูกาลในค่ำคืนนี้นะของทั้งสองทีมนะครับก็ต้องมาดูว่าการเสริมทัพของทั้งสองทีมนี้นะใครจะเด็ดกว่ากันก็ต้องมารุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนในทีมนี้นะเคยพบเจอกันมาทั้งหมดสิบนัดด้วยกันนะจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะจาก น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ไปทั้งหมดหกนัดด้วยกันและก็จะแพ้ให้กับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ไปที่สี่นัดนะครับก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซน่อลที่ดูดีกว่า น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บสามแต้มในนัดแรกของเปิดฤดูกาลได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนผลการแข่งขันของปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะฮะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอสามแพ้ไปที่สามและมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรกับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะฮะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยพอสมควรเลยนะครับสิบนัดหลังสุดก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามนัดเสมอสามแพ้ไปที่สี่และมีอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และราคาสูงต่ำอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ และปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะทั้งสองทีมนี้พบเจอกันนะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะในค่ำคืนนี้ก็จะมาแผนระบบการเล่น สี่สามสาม นะก็จะใช้กองหน้าสามตัวและกองกลางสามตัวและกองหลังสี่ตัวนะครับที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาที่จะลงไปฟาดแข่งกับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ในค่ำคืนนี้นะส่วนกองหน้าของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะจัดมาเต็มระบบหรือว่าเต็มสูบกันเลยนะครับก็จะใช้มาร์ติเนลลี่ ฮาแวร์ต และซาก้านะครับเป็นสามแนวหน้าที่จะล่าตะข่ายให้กับปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะครับก็ต้องมาดูว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของปืนใหญ่อาร์เซน่อลก็คงบาดเจ็บไปที่สามตัวนะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะครับก็ต้องมาดูว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยส่วนฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับในนัดนี้ของพวกเขานะก็จะประเดิมแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับปืนใหญ่อาร์เซน่อลในค่ำคืนนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่าแผนการเล่นของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะก็ยังจะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะฮะที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่า ระบบแผนการเล่นของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกมาเก็บสามแต้มจากปืนใหญ่อาร์เซน่อลในนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะและเรทราคาในคู่นี้นะครับจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซน่อลที่ต่อให้กับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ที่สองลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า หรือสามลูกครึ่งควบสามนิดๆนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ถ้าจะมองว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับน่าจะเปิดฤดูกาลนัดแรกนะน่าจะไม่แพ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลไปที่สามประตูต่อศูนย์อย่างแน่นอนนะครับในคู่แรกของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอกัดฟันสู้ให้ลองไปที่ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะคิดว่าไม่น่าแพ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลสามประตูต่อศูนย์อย่างแน่นอนครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลาเก้าสิบนาทีนะครับคิดว่าสกอร์สูงน่าจะมีแน่นอนนะในคู่นี้นะครับคู่ที่หนึ่งของรายการในค่ำคืนนี้นะทัดให้ไปที่รอง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับที่สองลูกและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลาเก้าสิบนาทีนะคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับและต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับและในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้นะจะเป็นนกนางนวลหรือว่าไบรตันนะครับเปิดบ้านพบเจอกับลูตันทาวน์นะน้องใหม่ที่กำลังขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกนะก็ต้องมาดูว่าลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้นะครับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกแล้วนะฮะจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรนะที่จะงัดข้อมาโชว์กับให้กับทีมใหญ่อย่างไบรตันได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนในคู่นี้นะเคยพบเจอกันมาทั้งหมดเก้านัดด้วยกันนะครับจะเป็นไบรตันที่สามารถเก็บชัยชนะจากลูตันทาวน์ไปทั้งหมดสี่นัดด้วยกันนะฮะและเสมอกันไปที่สามนัดและจะเป็นลูตันทาวน์ที่สามารถเก็บชัยชนะจากไบรตันไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะฮะก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้พบเจอกันนะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะในนัดแรกของฤดูกาลนี้ได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บสามแต้มในฤดูกาลนี้ในนัดแรกได้นะฮะส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของไบรตันนะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะก็ทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามเสมอสองแพ้ไปที่ห้าและมีอัตราการชนะอยู่ที่ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในภาพรวมทัดยังมองว่าไบรตันในค่ำคืนนี้นะเปิดมาฤดูกาลแรกนัดแรกของพวกเขานะต้องเก็บสามแต้มอย่างแน่นอนนะในภาพรวมทัดยังมองว่าในค่ำคืนนี้ไบรตันน่าจะจัดมาเต็มสูบหรือว่าจัดมาเต็มระบบอย่างแน่นอนนะครับในนัดแรกของฤดูกาลนี้นะส่วนฝั่งของลูตันทาวน์นะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามเสมอห้าแพ้ไปที่สองและมีอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในภาพรวมทัดยังมองว่าอัตราการชนะและอัตราการทำกำไรให้กับนักลงทุนนะของลูตันทาวน์นะก็ยังทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยพอสมควรนะฮะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บสามแต้มนอกบ้านจากไบรตันได้นะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและในภาพรวมนะถ้าจะมองว่าสองทีมนี้พบเจอกันทีไรนะน่าจะมีสกอร์สูงแน่นอนนะครับถ้าจะมั่นใจว่าในค่ำคืนนี้ นะฮะน่าจะเป็นฝั่งของไบรตันที่ดูดีกว่าลูตันทาวน์นะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเริ่มจากไบรตันเลยนะครับในค่ำคืนนี้ไบรตันก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่จะลงไปฟาดแข้งกับลูตันทาวน์นะฮะก็ในแผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ของพวกเขานะฮะก็จะประกอบไปด้วยเฟอร์กูสันนะครับแล้วก็มิโตมะเปโดและเชอริมาร์ตนะครับเป็นตัวสำคัญของในเกมในค่ำคืนนี้นะที่จะลงไปฟาดแข่งกับลูตันทาวน์นะฮะก็ต้องมาดูว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ของไบรตันนะครับจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะฮะและระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่จะลงไปฟาดแข่งกับลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนฝั่งของลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น สาม ห้า สอง นะที่จะลงไปฟาดแข่งกับไบรตันในค่ำคืนนี้นะครับกองหน้าก็จะใช้กองหน้าสองตัวนะที่จะล่าตะข่ายให้กับลูตันทาวน์นะก็ต้องมาดูว่าสองกองหน้าของพวกเขานี้นะครับจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้กี่เมล็ดนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้ในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้พบเจอกันทีไรนะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะและเรทราคาในคู่นี้นะครับจะเป็นฝั่งของไบรตันนะที่ต่อให้กับลูตันทาวน์ที่ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่ง ลูกครึ่งราคาสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมั่นใจว่าเจ้าบ้านอย่างไบรตันในค่ำคืนนี้สามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดยังมองว่าสองทีมนี้พบเจอกันนะฮะน่าจะออกมาที่สกอร์สูงสี่เมล็ดน่าจะมีนะครับและในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้เต็งไปที่ไบรตันและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลาเก้าสิบนาทีนะครับคิดว่าสี่เมล็ดของพวกเขาน่าจะมีแน่นอนนะน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของ ไบรตันนะจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนมาตามที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้ได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่สามของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็นบอร์นมัธนะฮะเปิดบ้านพบเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในคู่นี้ก็น่าจับตามองและน่าสนใจทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้นะครับเปิดฤดูกาลมานะนัดแรกของพวกเขาใครจะเป็นผู้สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของพวกเขากันบ้างนะครับสิบนัดที่พวกเขาพบเจอกันนะฮะจะเป็นฝั่งของบอร์นมัธนะฮะที่สามารถเก็บชัยชนะจากเวสต์แฮมไปทั้งหมดสี่นัดด้วยกันเสมอสามแพ้ไปที่สามนะแพ้ให้กับเวสต์แฮมไปที่สามนัดเท่านั้นนะก็ยังถือว่าสิบนัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่คี่กันก็ต้องมาตัดสินว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและเก็บสามแต้มในนัดแรกของพวกเขาได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบอร์นมัธนะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ทำผลงานได้ ดีพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอศูนย์แพ้ไปที่หกและมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานให้กับนักลงทุนได้พอสมควรแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะก็ต้องมาดูว่าบอร์นมัธในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บสามแต้มในนัดแรกในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนฝั่งของเวสต์แฮมนะฮะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหกนัดเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สามและมีอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะส่วนสกอร์สูงของพวกเขานะครับทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมดเก้านัดหรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพลาดไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับจากสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้เวสต์แฮมนะจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากบอร์นมัธในนอกบ้านได้หรือไม่นะในนัดแรกของพวกเขาก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันเลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากที่บอร์นมัธนะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่จะลงไปฟาดแข้งกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะก็จะใช้โซรันเก้นะเป็นหน้าเป้าที่จะราดตะข่ายให้กับบอร์นมัธในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่ากองหน้าของพวกเขาจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้กี่เมล็ดนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้นะครับก็ต้องมาดูว่าบอร์นมัธในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้ก็ต้องลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะที่จะลงไปฟาดแข้งกับบอร์นมัธในค่ำคืนนี้นะครับส่วนกองหน้าก็จะใช้ เอนโตนิโอนะเป็นกองหน้าที่จะราดตาข่ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะและก็จะมีโบเว่นนะครับที่จะคอยเสริมให้กับอันโตนิโอนะที่จะสามารถสร้างสกอร์และทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขานะของเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะสามารถใส่สกอร์และทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็ไม่มีใครเป็นผู้เล่นบาดเจ็บนะก็สามารถลงเล่นได้ครบทุกตัวนะครับก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถทำกำไรและเก็บสามแต้มในนัดแรกของตัวเองได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะและเรทราคาในคู่นี้นะครับออกมาที่ราคาเสมอนะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธในค่ำคืนนี้น่าจะ ฟอร์มดีเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะสามารถเก็บชัยชนะ จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มาเยือนในนัดนี้ได้หรือไม่นะฮะและในคู่ที่สามของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอกัดฟันให้ไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะคิดว่าน่าจะมายันเสมอหรือมาเก็บชัยชนะจากบอร์นมัธได้อย่างแน่นอนนะครับดูจากผลการแข่งขันของเวสต์แฮมนะในณช่วงเวลานี้สภาพน่าจะดีกว่าบอร์นมัธนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งนะฮะทัดยังมองว่าสองทีมนี้พบเจอกันนะครับสามเมล็ดมีแน่นอนนะในคู่นี้ทัดให้ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะในคู่ที่สามของรายการในค่ำคืนนี้นะครับส่วนนักลงทุนคนไหนนะที่เห็นต่างจากทัดบอลลมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็สามารถตามทัดบอลลมโต๊ะได้เลยนะและต่อมานะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่สี่ของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับในคู่ที่สี่ของรายการในค่ำคืนนี้ก็น่าจับตามองและน่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะจะเป็นเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านพบเจอกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะในคู่นี้ก็น่าทำกำไรให้กับนักลงทุนมากๆนะเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดหลังสุดกันบ้างนะครับพบเจอกันทีไรจะเป็นฝั่งของเอเวอร์ตันนะที่สามารถเก็บชัยชนะจากฟูแล่มไปทั้งหมดห้านัดด้วยกันเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สี่นัดนะแพ้ให้กับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มไปสี่นัดเท่านั้นนะครับก็ยังถือว่าสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะฮะยังสูสีคู่คี่กันก็ต้องมาตัดสินว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเอเวอร์ตันนะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับในนัดกระชับมิตรของพวกเขานะกระชับมิตรไปทั้งหมดห้านัดนะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอหนึ่งและยังไม่แพ้ใครมานะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีจัดเลยนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้เอเวอร์ตันจะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะส่วนอัตราการชนะของเอเวอร์ตันนะครับก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิด ทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของฝั่งเอเวอร์ตันเจ้าบ้านจะสามารถเก็บสามแต้มจากเจ้าสัวน้อยที่มาเยือนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนฝั่งของฟูลแลมนะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานให้กับนักลงทุนได้ดีพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปที่ห้าและมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่าเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะก็ค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้นะเจ้าสัวน้อยฟูลแลมจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากเอเวอร์ตันในบ้านได้นะฮะก็ต้องมารุ้นเชียร์กันหนึ่งหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับมาดูนัดแรกของพวกเขานะว่าใครจะเป็นผู้สามารถเก็บสามแต้มได้ก็ต้องมารุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเอเวอร์ตันกันบ้างนะครับในค่ำคืนนี้ก็จะมาแผนระบบการเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะฮะที่จะลงไปฟาดแข่งกับเจ้าสัวน้อยนะครับก็จะใช้กองหน้าทั้งหมดสองตัวนะครับจะใช้ดูกูเล่และเมาเป้นะเป็นสองแนวหน้าที่จะราดตะข่ายให้กับเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่าสองกองหน้าของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถใส่สกอร์ให้กับเอเวอร์ตันหรือว่าทีมได้กี่เมล็ดก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้นะก็ต้องมาดูว่าเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากเจ้าสัวน้อยฟูลแลมที่มาเยือนในนัดแรกของฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันเลยนะครับส่วนฝั่งของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะในค่ำคืนนี้ก็จะมาแผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่จะมาเยือนฝั่งของเอเวอร์ตันนะก็ต้องมาดูว่าแผนระบบการเล่นของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับในค่ำคืนนี้ของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะก็จะใช้กองหน้าหนึ่งตัวนะครับก็จะใช้ราอูลจิเมเนสนะเป็นกองหน้าเป้าที่จะราดตะข่ายให้กับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่ากองหน้าของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้กี่เมล็ดก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะก็จะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของเจ้าสัวน้อยนะจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะและเก็บสามแต้มนอกบ้านจากเอเวอร์ตันได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะและเรทราคาในคู่นี้นะครับจะเป็นฝั่งของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะที่ต่อราคาปปให้กับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมที่มาเยือนนะครับราคาปปส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า หรือ สอง ลูกครึ่ง และถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ ทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันในค่ำคืนนี้นะครับ ทัดขอกัดฟันให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะ คิดว่าน่าจะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับ ในนัดแรกของพวกเขานะ ส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ ทัดขอให้ไปที่ราคาสกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะฮะ คิดว่าสามเมล็ดของพวกเขาน่าจะถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในคู่ที่สี่ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับ ทัดให้เต็งไปที่เอเวอร์ตันและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะ คิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะฮะ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในคู่นี้นะฮะ ก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่นะครับ และต่อมานะฮะ เรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่ห้าของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านพบเจอกับคริสตัลพาเลซในคู่นี้ก็น่าจับตามองและสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะ ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับ และต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน สิบ นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ พบเจอกันทีไรนะจะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะจากคริสตัลพาเลซไปทั้งหมด สี่ นัดด้วยกันเสมอ สอง แพ้ไปที่ สี่ และมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่ขี้กันนะ ก็ต้องมาตัดสินว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันดีหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรนะ ก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไปที่ สี่ และมีอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควร ส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานให้กับนักลงทุนได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ สี่ แพ้ไปที่ สอง และมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังถือว่ายังค่อนข้างที่จะทำผลงานให้กับนักลงทุนได้พอสมควรและทำสตุ้งสตังให้กับนักลงทุนไม่ขาดสายเหมือนกันนะครับ ในของในฝั่งของคริสตัลพาเลซนะ ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้พบเจอกันนะ ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ และต่อมานะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เริ่มจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะ ในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น สาม ห้า สอง นะ ที่จะลงไปฟาดแข่งกับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาดูว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะ จะสามารถเก็บ สาม แต้มและเก็บชัยชนะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ ส่วนกองหน้าของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้าทั้งหมด สอง ตัวนะ เป็นหน้าเป้าที่จะลาดตะข่ายให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะฮะ และผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมี ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้นะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรนะครับในนัดแรกของฤดูกาลนี้จะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้นะก็จะจัดแผนระบบการเล่น ที่จะประเดิมศึกกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะในแผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่จะลงไปฟาดแข้งในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่จะไปเยือนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับและในค่ำคืนนี้นะคริสตัลพาเลซก็จะใช้กองหน้าหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับจะเป็นหน้าเป้านะจะเป็นออนซอนเอดูอาร์นะฮะเป็นหน้าเป้าที่จะราดตะข่ายให้กับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า กองหน้าของพวกเขานะจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันเลยนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ก็จะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้ก็ต้องมาดูว่าคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บสามแต้มนอกบ้านตัวเองในนัดแรกของฤดูกาลได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะจะเป็นฝั่งของคริสตัลพาเลซนะที่ต่อให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ราคาปปราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า หรือ สอง ลูกควบครึ่งนิดๆนะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับถ้ายังมองว่าทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ไม่น่าพลาดทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะและในคู่ที่ ห้า ของรายการในค่ำคืนนี้นะทัดขอกัดฟันให้ไปที่ทีมต่ออย่างคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้นะครับคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะส่วนราคาสูงต่ำในคู่ที่ห้าของรายการในค่ำคืนนี้นะครับทัดยังหวังว่าสองทีมนี้พบเจอกันนะฮะมีแน่นอนนะครับสามเมล็ดทัดขอกัดฟันให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะคิดว่าสามเมล็ดของพวกเขาน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับและในคู่ที่ห้าของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้เต็งไปที่คริสตัลพาเลซและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะในคู่ที่ห้าของรายการในค่ำคืนนี้นะครับส่วนคู่ที่หกของรายการในค่ำคืนนี้นะฮะจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับจะเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบเจอกับแอสตันวิลล่านะฮะในคู่นี้ก็น่าจับตามองว่าใครจะเป็นผู้สามารถเก็บสามแต้มในนัดแรกของฤดูกาลนี้ได้ก็ต้องลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับและสถิติในการพบเจอกันของพวกเขาทั้งสองทีมนะสิบนัดหลังสุดนะพบเจอกันทีไรนะครับจะเป็นฝั่งของ นิวคาสเซิลนะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามเสมอสามและแพ้ไปที่สี่นัดนะครับให้กับแอสตันวิลล่านะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาทั้งสองทีมนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าพวกเขาทั้งสองทีมนี้ ในการเสริมทัพของพวกเขานะเสริมทัพใหม่ในฤดูกาลนี้นะครับว่าใครจะมีตัวนักเตะเด็ดและมีแผนระบบการเล่นที่ดีกว่าก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของนิวคาสเซิลนะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีจัดเลยนะครับในนัดกระชับมิตรของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า นัดด้วยกันนะและเสมอไปที่ สอง นัดนะครับก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับในนัดกระชับมิตรของของพวกเขานะและสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หก นัด เสมอ สี่ แพ้ไปที่ ศูนย์ และมีอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักทุนได้พอสมควรนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องรุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูฝั่งของแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับที่จะมาเยือน กับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้นะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้กับนิวคาสเซิลเลยนะฮะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้าเสมอสี่แพ้ไปที่หนึ่งและมีอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักทุนได้มากพอสมควรเลยนะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของแอสตันวิลล่าจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะจากนิวคาสเซิลได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งของนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้นะจะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะที่จะไปฟาดแข่งกับแอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้นะกองหน้าก็จะใช้กองหน้าทั้งหมดสามตัวนะครับจะเป็นสามตัวกองหน้าสามประสานหรือว่าสามทหารเสือนะที่จะทำสกอร์ให้กับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้นะก็จะประกอบด้วยฮาวิบานอิซักและเอมาลอนนะฮะจะเป็นสามทหารเสือที่จะราดตะข่ายให้กับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่าสามตัวกองหน้าของพวกเขาจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้กี่เมล็ดนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็บาดเจ็บไปทั้งหมดสองตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ที่พบเจอกับแอสตันวิลล่าได้นะส่วนฝั่งของแอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้นะครับก็จะใช้ กองหน้านะฮะสองตัวนะครับและจะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สี่ สอง นะที่จะลงไปฟาดแข่งกับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้นะครับก็กองหน้าสองตัวของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะใช้วัตกินและเดบายนะฮะเป็น สองตัวกองหน้าที่จะใส่สกอร์ให้กับแอสตันวิลล่าและล่าประตูให้กับแอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่าพวกเขาทั้งสองตัวนี้นะฮะจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้กี่เมล็ดก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลางสี่กองหลังสี่นะครับที่จะลงไปฟาดแข่งกับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าแอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านจากนิวคาสเซิลได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขานะที่ยังคงไม่สามารถเล่นได้ในค่ำคืนนี้ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะครับที่ยังไม่สามารถลงฟาดแข้งกับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้ได้นะก็ต้องมาดูว่า แอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะและเก็บสามแต้มในนัดแรกของฤดูกาลได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะฮะและเรทราคาในคู่นี้นะครับจะเป็นฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับที่ต่อราคา ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งควบลูกให้กับแอสตันวิลล่าส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกควบครึ่งสามนิดๆนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้สามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในคู่ที่หกของรายการในค่ำคืนนี้นะส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะและในคู่ที่หกคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้เต็งไปที่นิวคาสเซิลและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะไม่มากก็น้อยนะครับในคู่ที่หกของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้ไปเต็งที่นิวคาสเซิลและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับส่วนนักลงทุนคนไหนนะที่เห็นต่างจากทัดบรมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะฮะและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและนักลงทุนคนไหนนะที่ยังไม่มีทรรศนะบอลดีๆจากทัดบอลล้มโต๊ะก็สามารถกดติดตามทัดบอลล้มโต๊ะได้เลยนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ